เจอไม้ด่างอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ เออแปลกดีอยู่ด่างทั้งสองใบนะครับ สวยๆมากเลย โอ้เจอแล้วครับเจอแล้วครับ ด่างด่างแท้แน่นอนเลยเห็นไหมครับ นี่ไงครับ บอนนาด่างครับ เอาเจออะไรอีกแล้วครับ เจอบอนสี เจอบอนสีครับ โอ้บอนสีอะไรอีกแบบนี้ เจออีกแล้วครับ จะเป็นไม้ตระกูลไหนนี่ลุงพรไม่แน่ใจนะครับ ครับพบกับลุงพรคนเดินป่าอีกแล้วนะครับ เออวันนี้เดี๋ยวลุงพรจะพามาเดินเที่ยวป่านะครับ พอดี เดินข้างๆบ้านเองครับพอดีลุงพรไม่ค่อยจะสบายนะครับไปฉีดยามาโอ้ยไม่ไหววันนี้เลยนอนอยู่บ้านเบื่อๆเลยก็ มาลุ้นหาไม้ไม้ด่างหรือเปล่าในคลองนะครับลุงพรเดินในคลองนะครับ เผื่อว่าจะเจอบอนนาด่าง หรือว่าเจอเสน่ห์จันทร์ด่างสวยๆนะครับ ลุงพรก็เพิ่งมาถึง ฝนก็จะตกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงพลว่า ขี้เกียจอยู่บ้านเฉยๆเนาะเบื่อ นั่งนั่งนอนนอนเลยมาเดินเล่นดีกว่านะครับใกล้ๆบ้านเอง ไม่ได้เข้าป่านะครับอยู่ในสวนยางแถวๆข้างบ้านนะครับแต่ว่ามีลำคลองอยู่ด้วยนะครับ เราไปลุ้นกันเลยนะครับว่าจะเจออะไรบ้างวันนี้นะครับไปกันเลยครับผม เจอบอนนาเจอบอนนาด่างนกกระจิบอีกแล้วครับ สวยเลยครับตัวนี้ มีสองใบแต่ว่าใบหนึ่งด่างนิดๆนะครับด่างนิดๆอยู่ เดินต่อครับเดินต่อครับ บอนดานางบอนนาด่างขนนกกระจิบ มีเยอะอยู่ครับยังไม่เจอนะครับ วันนี้ลุงพลไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ลุงพลมาสองคนนะครับวันนี้ ลุงพลไม่ค่อยจะสบายก็เลยต้องพา คนเป็นเพื่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยอ่าดูต้นนี้ต้นเล็กครับ บอนนาครับบอนนาครับ สองใบ เหลืองทั้งสองใบเลยครับ ขนนกกระจิบ แต่ด่างไหมแบบนี้ ไม่แน่ใจนะครับ จะด่างหรือไม่ด่าง ครับบอนนาด่าง บอนนาขนนกกระจิบนะครับ ไปดู โอ้ดูตัวนี้ครับ ด่างเลยครับแบบนี้ ด่างเลยครับ บอนนา ด่างอีกแล้ว นะครับ ดูกันให้ชัดๆไปเลยครับ ว่าเขาด่างยังไงครับแบบนี้สวยอยู่ เห็นไหมครับ สวยมากเลยครับต้นนี้ เออสวยดี แต่ใบนี้เขาไม่ได้ด่างนะครับเขาด่างแค่ใบเดียวนะครับ เออแต่ว่าสวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ เดินต่อครับเดินต่อครับ เก็บเอาไว้ก่อน ดูว่า ออกใหม่มาด่างไหม ไม่อยากเอากลับแล้ว ที่บ้านเยอะอีกแล้ว ว่ารอก็มาให้มันด่างมันไม่ด่างสักที ครับเดินต่อครับเดินต่อครับ ดูครับ เยอะมากเลย เห็นไหมครับ เยอะมากแต่มันไม่ได้ทุกต้นหรอกนะ เป็นบางต้นดูต้นนี้ต้นนี้ใบนี้ก็สวย เห็นไหมครับใบนี้ก็สวย สวยมากเลยครับ เออ ดูดูต้นเล็กนี้มีใบเดียว เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยครับด่างขนนกกระจิบ เห็นไหมครับ ด่างขนนกกระจิบครับ สวยมากเลยครับ บอนนาด่างขนนกกระจิบเดี๋ยวผมให้ดูต้นเล็กๆโอ้เจออะไรอีกแล้วครับ เจอบอนสี เจอบอนสีครับ โอ้บอนสีอะไรอีกแบบนี้
มันก็หนาดีน่าย
ใช่ โอ้ทับทิมเม็ดใหญ่ครับ โอ้ยสุดยอดเลย มีอยู่กี่ต้น ต้นเดียวเองครับ นี่จริงๆด้วยครับทับทิมเม็ดใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ บอนสีทับทิมเม็ดใหญ่ก็เจอนะครับ เจอในป่านะครับอันนี้ในป่าในป่าดูครับ ไม่มีบ้านคนนะครับไม่มีบ้านคนแต่ว่าในสวนเขา นะครับทับทิมเม็ดใหญ่เขาไม่ได้ปลูกแล้วครับ เขาไม่ได้ปลูกนะครับ แต่สงสัยว่า น่าจะมากับน้ำนะครับ จะมางอกอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือทับทิมเม็ดใหญ่นะครับ ทับทิมเม็ดใหญ่สวยมากเลยครับผม เห็นไหมครับเจออีกแล้วครับ ด่างนะครับ นี่ด่างนะครับ นี่ด่างเลยนะครับนี่ ไม่ใช่ว่าเป็นไวรัสหรือว่าเป็นโรคอะไรนะครับด่าง นะครับไปไปเดินต่อ เดี๋ยวมันด่างไม่ค่อยถูกใจว่าเพื่อนๆจะแบ่งเอาไปไว้เฉยโอ้นี่ครับ นี่ก็ด่างครับเห็นไหมครับ ด่างอีกแล้วครับ เจอบอนด่างอีกแล้วอันนี้ใช่แต่ว่าโดนกัดดูหลอดใหม่เขา หลอดใหม่เขาไม่ด่างนะครับหลอดใหม่เขา มันมองไม่ชัดด้วยดูลงต้นไหม ไม่ลงอีกครับ โอ้ด่างลงต้นนี่ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ ไม่ได้หากันง่ายๆด่างลงต้น ไม่เหมือนไม่เหมือนต้น เสน่ห์จันทร์ โอ้เจออีกแล้วครับ ด่างอีกแล้วครับต้นนี้ ดูครับ เห็นไหมครับ ด่างสวยมากเลยครับ โอ้บอนนาด่าง โอ้ยต้นนู้นด่างกันเทพ แต่ว่าโดนใบโดนกินหมดเลยหนอนกินหมดเลยนะครับ โอ้ยเดินยากมากเลย น้ำไม่ลึกนะครับแต่เป็นขี้ขี้เลนนะครับเป็นขี้เลนขี้ตมขี้ตม ดูครับ เห็นไหมครับ ด่างทั้งใบเลยครับด่างลายขนนกขั้นเทพเห็นไหมครับ เออแต่ว่ามันโดนกินหมด ดูใบที่ว่าเพิ่งยอดเพิ่งขึ้นมาก็โดนอีกแล้ว นะครับโดนหนอนกินนะครับ หนอนกินหมดในนี้ก็ด่างนะครับ ของเพิ่งขึ้นมา หลอดใหม่ก็ก็ด่างอยู่ นะครับ แต่โดนหนอนจัดการเลยของสวยอันโดยเสียท่าเลย นะครับอืมเห็นไหมครับด่าง ด่างนะครับด่างนะครับ อุ้ยด่างขั้นเทพเลยต้นนี้ แต่ว่าหนอนกินหมด อืมด่างลงต้นด้วยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็ด่างลงต้นเป็นเส้นเลยครับเห็นไหมครับ โอ้ยแต่ว่าหนอนกินหมดไม่เหลือนะครับ ด่างลงต้นเลยเห็นไหมครับ สวยมากเลยครับต้นนี้ด่าง เป็นเส้นเลยเห็นไหมครับเป็นเส้นเลยเห็นไหมครับเดี๋ยวนะลุงพลให้ดูชัดๆหน่อย เห็นไหมครับ อืม ด่างเป็นเส้นเลยครับลงต้น เดี๋ยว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 ลุงพลค่อยมาตัดแล้วก็ขุดกลับไป นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เจออีกแล้วครับ ด่างอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ ด่างสวยมากเลยครับด่างด่างด่าง ด่างอยู่ใบเดียวนะครับต้นนี้ด่างใบเดียวสวยจริงๆเลยครับด่างนี้ นี่ด่างแท้นะครับไม่ใช่ด่างเทียมนะครับด่างแท้เลยครับ เพราะไม่ใช่เป็นด่างไวรัสนะครับเป็นด่างแท้เลยครับ ดูต้นเขาลงต้นด้วยครับเห็นไหมครับ ลงต้นเลยครับด่างลงต้นเลยครับ ด่างลงก้านเลยเห็นไหมครับขาวแล้วก็เขียว เออสุดยอดจริงๆเลย วันนี้เจอเยอะมากเลยครับบอนด่างบอนนาด่างนะครับ ด่างลายขนนกทั้งนั้นเลย นะครับ ด่างสวยลุงพลก็ต้องเก็บกลับไปเลี้ยงต่อนะครับ นะครับ สวยจริงๆมากสวยมากเลยครับ ที่สำคัญคือด่างลงต้นนะครับเห็นไหมครับ เห็นนะครับต้นลายเลยเห็นไหมครับ มีต้นลายด้วยนะครับขึ้นมา สุดยอดเลยวันนี้เจอของแท้ไปหลายต้นนะครับเมื่อกี้ต้นใหญ่ลุงพลดึงขาด ดึงขาดไปนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ต้นใหญ่ดึงขาดไป ดูตรงอื่นอีกต่อไปครับ อันนี้ใช่ด่างอันนี้ไม่ใช่ด่างนะครับอันนี้ไม่ใช่ด่างนะครับอันนี้โดนที่ว่าหนอนก็กินนะครับไม่ใช่ด่าง แต่ไอ้ต้นนี้แหละด่าง ที่ลุงพลเก็บกลับมากี่ต้นแล้วสองต้นรู้สึกว่าไอ้นี้ด่างลงต้นเลยนะครับ โอเคครับลุงพลจะทำการขุดแล้วนะครับเห็นไหมครับ ลุงพลขุดขึ้นมาแล้วนะครับดูครับ ให้เพื่อนๆดูกันชัดๆเลยครับ ว่าเขาด่างลงต้นนะครับเห็นไหมครับ ด่างลงต้นเป็นเส้นขาวมาเลยครับเห็นไหมครับ ขาวขึ้นมาเลยครับเห็นไหมครับ โอ้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนี่ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ดูครับ ก็มีด่างลงเส้นนะครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ เอาไปเลี้ยงดูครับเอาไปเลี้ยงดูครับ เอาเดินทางต่อหาต่อครับหาต่อครับ โอ้ยบอนด่างอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ วันนี้เจอเยอะจริงๆเลยครับบอนด่างดูครับดูนี้ครับ เห็นไหมครับ ด่าง โอ้ วันนี้เจอเยอะจริงๆเลยบอนนาด่างด่างลงต้นไหมครับ ดูครับดูครับ ก็ลงต้นอยู่นะครับลงต้นอยู่ ลงต้นอยู่นะครับ เออ ทำไมมันเจอวันที่มันเจอมันก็เจอดีวันที่ไม่เจอก็ไม่เจอ นะครับ สวยนะครับต้นนี้ ด่างลงต้นด้วย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ทั้งสองใบนี้ด่างลงต้นหมดเลยครับ ด่างลงก้านนะครับ ไม่ใช่ด่างลงต้นด่างลงก้าน เออสวยดีสวยดี เห็นไหมครับที่ก้านเขา แต่ว่าต้นเล็กเกินเก็บไว้ก่อน ร้อยตัวก่อนถ้าไม่มีใครเจอลุงพรก็ค่อยมารอบหลังอันนี้ก็เจออีกแล้วครับ เห็นไหมครับ ด่าง เห็นไหมครับ อันนี้ด่างแท้นะครับไม่ใช่ด่างเทียมนะครับ ด่างแท้เลยนี่ ด่างขนนก แต่ว่าต้นเขาไม่ค่อยสวย ลุงพรก็เลยไม่เก็บกลับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ ด่างด่างแท้แน่นอนเลยเห็นไหมครับ นี่ไงครับ บอนนาด่างครับ บอนนาด่างครับ ด่างใบเดียว เออ ด่างสวยอยู่ครับด่างสวยอยู่ครับ ต้นดูต้น โอ้ใช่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 เลยครับ เห็นต้นไหมครับเห็นต้นไหมครับ เดี๋ยวลุงพลให้ดูต้นนะครับ เห็นไหมครับ ต้นก็จะเป็นเส้นเลยครับ เป็นเส้นขึ้นมาเลยครับเห็นไหมครับ ต้นเขา เห็นครับเป็นเส้น เป็นเส้นขาวขึ้นมาเลยครับ เออสุดยอดแล้ว วันนี้เจอเข้าแล้วครับ เจอเข้าแล้วครับของแท้เลยครับวันนี้ เจอด่างของแท้เลยครับ โอ้ต้นเขาเห็นไหมครับลำต้นเขาขึ้นมาเป็นเส้นเลยเห็นไหมครับ เพื่อนๆทุกคนน่าจะเห็นแล้วครับนี่ครับที่ลุงพรนิ้วลุงพรชี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ ขึ้นเป็นเส้นมาเลย แล้วดูด่างเขาครับ ด่างสวยมากเลยครับ โอ้เจอเข้าแล้วครับเจอเข้าแล้วครับ ขนนกด่างครับ บอนนาด่างครับบอนนาด่างลายขนนก นี่ด่างจริงเลยครับด่างแท้เลยครับลำต้น เจออีกแล้วครับ จะเป็นไม้ตระกูลไหนนี่ลุงพลไม่แน่ใจนะครับ ดูครับ ใบเขา ใบเขาเรียวยาวนะครับ ก็มีฉีกด้วยครับดูครับ เออฉีกสวยอยู่ครับ สวยมากเลยครับ ต้นอะไรอีกลุงพลก็ไม่แน่ใจเนาะเออดูครับ ปกติลุงพลเจอแบบใบไม่ฉีกอ่านี่นี่นะครับใบไม่ฉีก แต่พอก็เลื้อยใบก็เริ่มฉีกแล้วครับ ใบเริ่มฉีกแล้วครับเดี๋ยวลุงพลจะหาต้นที่ว่าฉีกเยอะๆให้ดูนะครับ เออสวยดีอยู่สวยดีอยู่มีเยอะมากเลยครับ นี่ครับ อ่าดูยอดอ่อนดูยอดอ่อนเขาครับเขาฉีกสวยมากเลยครับ เห็นไหมครับ เอออยู่เหมือนไอพิโรก้างปลาแต่มันไม่ใช่นะ มันเป็นไม้เลื้อยเหมือนกันเป็นไม้เลื้อยเหมือนกันแต่ว่าเลื้อย รู้สึกว่าจะเลื้อยสั้นนะครับ เห็นไหมครับใบก็ฉีกใบใบก็เรียวยาวแต่พอโตหน่อยเขาก็เริ่มฉีก เออสวยดีอยู่ ผมว่าน่าจะลองกลับไปเลี้ยงดูสักต้น นะครับดูว่าเขาจะเป็นยังไง ครับลองลองกลับเลี้ยงดูนะครับ หรือว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะเลี้ยงก็ลองทักลุงพลเข้ามาดูนะครับ พลมีแบ่งให้นะครับ เห็นไหมครับ สวยอยู่ครับ เห็นไหมครับสวยมากเลยครับ เออต้นอะไรลุงพลก็ไม่เคยเห็นเนาะ ไม่เคยสังเกตน่าจะเห็นนั่นแหละแต่ไม่เคยสังเกตลองกลับไปเลี้ยงดูลองกลับเลี้ยงดูนะครับ ล้างน้ำก่อนล้างน้ำก่อน สวยมากเลยครับใส่กระถาง เห็นไหมครับใบก็สวยสวยสวยแต่ต้นอะไรลุงพลไม่รู้จัก ลองกลับไปเลี้ยงดูครับ โอเคโอเค ไปต่อครับไปต่อครับ เป็นไงครับ เดินบุกป่ากับลุงพลวันนี้ สนุกไหมครับ เออเจอหลายอย่างอยู่เนาะ มีอะไรมั่งมีทั้งบอนนาด่าง อะไรอีกเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์ด่าเสน่ห์จันทร์จันดำป่าด่างก็มีนะครับด่างลายหินอ่อนเมื่อด่างอะไรนี่แหละเนาะ แล้วก็มีเจออะไรอีก บอนนาด่างลายขนนกเยอะมากเลยวันนี้นะครับเจอ บอนนาด่างลายขนนกเจอเยอะมากแล้วก็เจอเถื่อนด่างแดงก็มีนะครับ ควรหยุดพักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดินกันต่อ นะครับพักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อยก่อน อ้าวได้เวลาเดินทางกันต่อแล้วครับ ไปครับผมเดินทางกันต่อ ไปกันทางนี้เลยนะครับมีทางขึ้นภูเขานะครับ เห็นไหมครับ มีน้ำไหล เออเจอค้างคาวดำอีกแล้วครับ ค้างคาวตอนต้นดำนะครับไอ้นี่เป็นต้นดำต้นผู้นะครับ ดอกก็สวยมากในช่วงนี้ไม่มีดอกครับตรงนี้ไม่มีดอก มักจะมองไม่เห็นดอกนะครับ เดินทางต่อครับเจอกวักพระพรหมทองอีกแล้วครับ นี่ไงครับ กวักพระพรหมทองนะครับในตัวนี้ เห็นไหมครับ สวยใบเขาจะออกเหลืองๆนะครับกวักพระพรหมทองนะครับ ตัวนี้ เดินต่อไป ดอกบุกนะครับ อันนี้คือเป็นลูกนะครับนกเขาจะกินนะครับไอตัวนี้ บุกคางคกเขาเรียกบุกคางคกนะครับ บุกใหญ่แหละเนาะบุกบุกงูเหลือมอะไรเขาเรียก บุกใหญ่นี่ดอกเขานะครับ นกกินนะครับดอกนี้คนกินไม่ได้แต่นกกินได้นะครับ โอ้เจอกล้วยไม้ป่าอีกแล้วครับ เห็นไหมครับดอก ดอกสีส้มสวยมากเลยครับ เห็นไหมครับ ดอกไม้ป่าดอกสีส้มนะครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ กับคลิปลุงพร นะครับ ไม่ต้อง ตื่นเต้นไม่ต้อง ไม่ต้องเบื่อ เพราะลุงพรก็ ลุงพรก็พยายามนะครับอยากหาของที่ว่ามันแปลกๆในป่านะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ มีน้ำตกด้วยครับ น้ำตก จะขึ้นไหวไหมน้ำตกนี้ขึ้นไม่ได้หรอกลุงพลว่าขึ้นไม่ได้ นะครับ เราก็ต้องหาเดินหากันต่อไปเรื่อยๆนะครับ น้ำตก น้ำตกก็มีนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเจอต้นอะไรอีกที่ว่ามันสวยแปลก จะได้เอาไปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เอาก่อนนะครับเราเดินดูหาก่อนนะครับ น้ำใสมากเลยครับ น้ำใสมากเลยครับ เห็นไหมครับ น้ำใสมากเลย น้ำตกก็มีครับ
ลงมาเล่นเหรอ
เดี๋ยวไปดูตอนอีกนะครับ ว่าจะมีต้นอะไรอีกบ้างไหมโอ้เจอต้นนี้ครับ ต้นที่ลุงพรเก็บไปเมื่อกี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้โอ้ดูดูดู ต้นนี้สวยอยู่ครับ ใบก็สวยอยู่ครับ เห็นไหมครับ มันก็ฉีกสวยมากเลยครับ เห็นไหมครับ ต้นอะไรครับ เขาเรียกต้นดูเบียป่าเหรอ มอนเตอร่าดูเบีย มอนเดเบียบอนดูเบียป่าหรือว่าบอนมอนอะไร นะครับ มีเยอะอยู่นะครับ มีเยอะอยู่ ใครสนใจก็ลอง ทักเข้ามาหาลุงพรได้นะครับ ลุงพรพอมีแบ่งให้ไป เลี้ยงกันอยู่นะครับ เดินต่อครับ เดินต่อครับ
ไม่คุณแบบนั้นด้วย
ไม่ ไม่ ดูดูดูครับ มีเยอะมากครับ มีเยอะมากครับ โอ้นี่ต้นอะไร เออต้นนี้ก็สวย แต่ว่าต้นไม้เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ จะไปได้ยังไงครับบนนู้น มีน้ำตกอยู่ น้ำใสมากเลยครับ น้ำใสมากครับ น่าอาบ น่าอาบนะครับ แต่ว่าลุงพลขอหลีกก่อนเดี๋ยว ตกน้ำ ไม่คุ้มกันนะครับ ตกน้ำไม่คุ้มแต่ต้นนี้นะครับ มันสวยจริงๆเลยลุงพลโอ้มีดอกด้วยนะครับโอ้โอ้ใช่ใช่ใช่ลุงพลเคยเห็นแล้วในคลิปของของใครลุงพลจำไม่ได้ เขาเลี้ยงอยู่นะครับ มีดอกด้วยนะครับ เออสวยดีจริงๆแต่ถ้าด่างนี่สุดยอดเลยลุงพลว่าเนาะแต่เขาไม่ด่าง เขาไม่ด่างก็ไม่ต้องเก็บ ถ้าผู้ใหญ่ เสน่ห์จันทร์อะไรลุงพลเข้าไปดูก่อน จันเขียวนะครับ เออใช่เสน่ห์จันเขียวต้นใหญ่อยู่ เห็นไหมครับ ต้นใหญ่ต้นใหญ่นะครับ ว่านเสน่ห์จันเขียวเป็นไม้มงคลนะครับ เป็นไม้มงคล โอ้ยเดินยากมาก ฮะ เราไปดูต้นอะไรอีกครับ โอ้ โอ้นี่ก็ต้นนางครวนครับหรือว่าต้นค้างคาวดำ นะครับต้นค้างคาวดำต้นตัวผู้นะครับต้นสวยเลยฟอร์มนี้สวยมากเลยครับ เจอโอ้ เจอไม้ด่างอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ เออแปลกดีอยู่ด่างทั้งสองใบนะครับ ไม้ด่างต้นอะไรอ่าเอาเรียกต้นอะไรแล้ว ดูอ่ะลุงพรจำไม่ได้ ไม่ใช่จำไม่ได้มันพูดไม่ออกว่ามันด่างว่าคือมันต้น
มันพอเนาะ
ใช่ ต้นลังกะอ่าเออใช่ต้นลังกับน่าจะเป็นต้นลังกับนะครับต้นเล็กๆเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับใบก็ยังไม่ฉีก
ใบตาดลางเราก็กิน
อืมสองใบก็มีอยู่สองใบเองครับ ก็ด่างทั้งสองใบนะครับ ว่านี่ฝนตกสงสัยก็สกปรกใบเห็นไหมครับแต่ใบนี้ด่างสวยมากเลยครับด่างเหลืองนะครับ เออสุดยอด ข้อนี้ก็ค้างคาวดำนะครับที่ทุกคนต้องการอยู่ตัวนี้นะครับ ค้างคาวดำตัวนี้หายากนะครับตัวผู้ต้นสีดำนะครับ แต่ต้นสีเขียวนี่จะมีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวต้นนี้ลุงพลต้องเก็บกลับเลยครับเพราะว่าเขาสวยนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ลองทักลุงพลเข้ามาดูลุงพลคงขายให้ไม่แพงหรอก มิตรภาพเพื่อ เอฟ ซี ของลุงพรนะครับ โอเค เจออีกแล้วครับต้นขันหมากครับ เออสวยมากเลยครับต้นนี้ นี่คือต้นขันหมากนะครับต้นขันหมาก ต้นขันหมาก น่าจะเลี้ยงดูนะครับ ต้นขันหมากป่านะครับนี่ต้นขันหมากป่า สวยนะครับสวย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 อยู่สวยอยู่ โอเคมันก็เหมือนกันเป็นลูกเหลียวต้นนี้ นี่ด้วยนะครับอันนี้อันนี้เขามีดอกมีลูกแล้วนะครับ แต่ลุงพลไม่ได้เก็บนะครับลุงพลไม่เก็บ เดินทางต่อครับ ตอนนี้ลุงพลเดินออกมาจากป่าแล้วนะครับ เดินออกมาจากบนภูเขาเข้ามากลับมาสวนยางแล้ว โอ้ยเดินไม่ไหวไปได้แค่น้ำตกก็ต้องย้อนกลับ นะครับต้องย้อนกลับ ครับออกมาถึงไร่ในสวน เจอต้นเถื่อนด่างแดงอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่เถื่อนด่างแดงนะครับ ก้านเขียวแต่ว่าต้นนี้ก้านเขียว ก้านเขียวต้นเล็กๆสวยๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ก็ด่างแดงนะครับก้านแดงตรงนี้ก้านแดงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็มีอีก โอ้โหนี่ก็ก้านแดงครับ สองต้น เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับ เดินทางต่อครับกลับไปที่รถก่อนนะครับ อ๋อตอนนี้ลุงพลก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้ฝนตกรีบกลับนะครับไม่ทันได้บอกเพื่อนๆกันก็ได้มาอยู่สามสี่อย่างนะครับ ไอ้ตัวนี้ด่างต้นหนึ่งครับ น่าจะเป็นต้น ต้นอะไรเขาเรียก ต้นลังกับหรือว่าไงต้นลังกับครับแต่ว่าเขาด่างสวยนะครับด่างเหลือง ก็ด่างอยู่สองใบนะครับ ไม่จริงๆแล้วไอ้นี้ใบใบใบอื่นเขาก็โดนสงสัยจะมันอยู่ที่ทางเดินนะครับสงสัยว่าคนจะเดินเหยียบก็หัก ไม่ทราบว่าจะรอดหรือเปล่าก็ลุงพลก็มาลุ้นดู ครับแต่ว่าก็ยังสดอยู่นะครับยังสดอยู่ใบนี้ดู ใบนี้ก็ยังสดอยู่ยังด่าง ก็ด่างทุกใบนะครับความจริงน่าจะด่างทุกใบลุงพลว่าอันนี้มันมันมันใบแรกๆเลยนะครับแต่ว่าที่เขาเหยียบไปนี่ใบใหม่ก็หักไปนะครับนี่หนึ่งต้นนะครับ แล้วก็มีบอนนาด่างสามต้นนะครับ เห็นไหมครับอันนี้บอนนาด่าง ไอ้ต้นนี้ รู้สึกว่าจะไม่ด่างลงต้นทีแต่ว่าต้นเขาลาย ต้นเขาลายนะครับแต่ว่าเขาด่าง เห็นไหมครับเขาด่างอยู่ แล้วก็มีต้นใหญ่ ต้นใหญ่นี้ด่างลงซิด่างลงด่างลงก้านใบนะครับเป็นสีขาวเห็นไหมครับ ที่ลุงพลถ่ายให้ดูเมื่อกี้ ดูด่างเขาเห็นไหมครับอันนี้ด่างแท้นะครับไม่ไม่ไม่ใช่ด่างเทียมนะครับด่างแท้ ด่างลงต้นเลยนะครับด่างลงก้านใบเลย ก็มีอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ด่างลงก้านใบนะครับเห็นไหมครับด่างขาวไปเลยครับ สีขาวลงก้านใบนะครับแล้วมาดูใบด่างเขา เห็นไหมครับ เขาก็ด่างอยู่นะครับอันนี้ด่างแท้นะครับด่างแท้นะครับด่างแท้โอเคลุงพลเก็บมาสามต้นแต่ว่าจริงๆแล้วเจอเยอะอยู่ แต่ก็อันนี้เจอ ทับทิมเม็ดใหญ่ หนึ่งต้นด้วยนะครับ ทับทิมเม็ดใหญ่นะครับ ที่เขาไปงอกอยู่ในป่าในสวนยางนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าคนเอาไปปลูกนะครับสงสัยว่าเขาจะลอยน้ำไปแล้วก็มี เสน่ห์จันทร์ ก็เก็บมาเล่นๆนะครับเสน่ห์จันทร์ป่า แล้วก็มี เสน่ห์จันป่าเสน่ห์จันดำป่าด่าง แล้วด่างอะไรด่างด่างยังไงไม่รู้เหมือนกันลองเก็บมาเลี้ยงเลี้ยงไว้ดูด่างหาหินอ่อนไหม เห็นไหมครับ ด่างด่างเป็นจุดจุด แล้วก็ กวักพระพรหมเงินต้นหนึ่งนะครับเก็บกลับมามีก็เจอหลายต้นอยู่ กวักพระพรหมทองก็มีนะครับ เจอ ก็ไอตัวนี้แหละ ลุงพลก็ไม่รู้จักว่ามันชื่อต้นอะไร สวยนะครับ สวยๆแต่ก็ไม่ด่าง แต่ว่าต้นเขาสวยมากเขาฉีกแล้ว ตอนที่ว่าเล็กก็ยังไม่ฉีกนะครับ พอโตขึ้นมาหน่อยเลื้อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ฉีกเห็นไหมครับสวยลุงพลก็ไม่เคยเจอนะเพิ่งเจออยู่ ไปไปภูเขาลุงนี่แหละที่เจอ เห็นไหมครับ สวยสวยสวย เตอร่ามอนเตอร่าน่าจะอยู่ในตระกูลมอนหรือว่าพี่โลนั่นแหละเป็นไม้เลื้อยเหมือนกัน ครับวางข้อ เห็นไหมครับ แต่ว่าข้อเขาชิดกันมากเลยสวยลุงพลว่า ก็ต้นขันหมากอีกต้นหนึ่ง ที่กลับมาเลี้ยงดูนะครับ ต้นขันหมากป่านะครับ โอเค ก็มีอยู่แค่นี้แหละ กี่ต้นห้าหกต้นนะครับ ผมก็จบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ลุงพรด้วยนะครับ อย่าลืมที่สำคัญกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป เดี๋ยวลุงพรเจอ อะไรสวยๆเดี๋ยวพลก็มาทำคลิปกันต่อนะครับถ้าเข้าป่าก็ไปลุ้นกับลุงพรกันต่อครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม